สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
กูเปิดกล้องเดียวก่อนไหมหรือว่าไงเปิดคู่ไปเลย
เดี๋ยวนะคือ
โอเคได้พี่
มึงนัดกูมา6 โมง
ครับพี่ ครับ
แล้วมึงก็มานั่ง
ครับ
จัดไฟจัดกล้อง master
ครับ
แล้วพอจะถ่าย
ครับ
ถามดิว่า
เปิดกล้องไหน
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 มึงนี่เก่งนะ production ของมึงนี่เก่งจริงๆเลยนะเมื่อวันแรก
ครับพี่
น้องโทรมาหาพี่
บอกว่าพี่อยากได้พี่มาเป็นแขก
ใช่อยากได้มากๆเลยแล้วเสียงอ่อยแบบคือเสียงแบบออดอ้อนน่าดูแล้วพี่ก็ถามว่าถ่ายที่ไหนน้อง
โอ้โห Colonze พี่
พี่ก็บอกเลยไม่ได้ เพราะเดี๋ยวเมียด่า
ไม่ได้ ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่แล้วพี่บอกว่าพี่เลิกแล้ว
โอเค พี่เลิกแล้วแต่มึงก็โทรกลับมาหากูใหม่
พี่เลิกแล้ว ครับพี่บอกว่าพี่เลิกแล้ว ผมก็เลยถ่ายข้างนอก
ข้างนอก โอเค แล้วไปคุยกันรู้เรื่องไหม
ก็ต้องตะโกนนิดนึง
เนี่ยเสียงกูทางด่วนเนี่ยฮะ
อาจจะเจ็บคอนิดนึงพี่ EP นี้ครับ ก็มันเป็นเทปพิเศษสำหรับพี่เลย เมื่อพี่บอกว่า พี่เลิกแล้ว Colonze ไม่ได้เอ๊ะพี่บอกว่าเลิกแล้วหรือเปล่านะหรือพี่บอกว่าหมดกับมันไปเยอะแล้ว
พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆน้อง
พี่บอกว่าเลิกแล้วเลิกแล้ว
อะไรนะ
เลิกแล้วพี่บอกเลิกแล้ว
เลิกคุยกับมึงด้วยเดี๋ยวก่อน มา
ครับรายการระบาย bro ครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับพี่ตั๊ก บริบูรณ์ครับ
สวัสดีครับผม ตั๊ก บริบูรณ์เองฮะ สงสารน้องๆตากล้องมากเลยถ่ายเสร็จนะเจ็บคองั้นอย่างเงี้ย
นี่เหมือนเราอยู่บนสวรรค์
อะไรฮะ
เหมือนเราอยู่บนสวรรค์
ชอบคำพูดนี้
ครับ
บนสวรรค์ก็ต้องมีนางฟ้าด้วย
ถูกต้องพี่นางฟ้ารออยู่ด้านใน
เมียยัดสวยมากเลย
ครับพี่
พี่ชอบอยู่คำหนึ่งแฟนของน้องยัดเนี่ย
ครับ
โทรมาหาพี่บอกว่าพี่คะ ถ้าถ่ายกันเสร็จแล้วเนี่ย พี่ตั๊กอ่ะจะเที่ยวต่อไหมพี่ก็ เฮ้ยน้องเป็นใครเนี่ยเด็กประสานงานค่ะ โอเคแล้วพอไปเจอตัวอ๋อเพิ่งรู้ว่า
ครับ ครับ
เด็กประสานงานเนี่ยเป็นแฟนของน้อง
ครับ
แต่เมียมึงมาถามกับกูว่าถ่ายเสร็จแล้วจะเที่ยวกันต่อเลยไหมเพราะเดี๋ยวหนูจะเลี้ยง เมียมึงพูดอย่างนี้ กับกู
ครับพี่
ทั้งผัวทั้งเมียเลยนะ
ครับ
มึงนี่มันร้ายจริงๆเลยเนี่ย
หมายถึงดูแลต้อนรับแขกครับอะไรอย่างงี้แต่ตัวผมมันไม่ได้เที่ยวหรอก
อ๋อ
ครับเทปอื่นผมก็ต้องกลับบ้านเลยพอเสร็จแล้ว
อย่าให้รู้นะน้อง
ครับ
มาวันนี้มาเลยกูกลัวอะไรรู้
ครับพี่
กูนั่งเล่นโป๊ปะเหี้ยตกไปอ่ะดิ
ตก พี่ทำประกันไหมยัง
ทำประกันมาแล้ว
ใครทำให้ประกัน
เมียไงใช่ใช่
อยากระบายเรื่องนี้ไหมเรื่องประกัน
อะไรฮะ
ทำไมเมียถึงทำประกันให้
เพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบสุดโต่งขี่มอเตอร์ไซค์บ้างกลับบ้าน
โอ้
ช้าบ้าง <laughs> อย่าไปด่าพวกเขาด่าที่มึงดีกว่าเรียกโลเอง
ยวิ่งอะไรนักหนา ครับ ครับ
ต้องทำแบบ
พี่ต้องเสียงดังๆหน่อยพี่เสียงดังๆต้องเสียงดังๆหน่อย
อะไรฮะ อ๋อโอเคได้คือพี่เป็นคนใช้ชีวิตแบบสุดโต่งน้อง จะทำอะไรก็แล้วแต่คือแม่งต้องสุดใช่
ครับ ก็
แล้วเมียก็เลยสั่งว่าเฮ้ยอย่างน้อย
ครับ ครับ
ถ้ามึงเนี่ยจะตายไปเนี่ยก็ควรจะมีประกัน
เอาปกติก็ได้พี่เจ็บคอ
โอเค ประกันชีวิตแบบนี้ใช่
พี่ไม่กังวลเหรอว่าเขาทำเพื่อแบบว่าเฮ้ยวันหนึ่ง เราเป็นอะไรไปลูกกับเมียก็สบายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พี่เคยวัดใจกับเมียมาแล้ว เมียพี่เนี่ยขอเลิกเพราะเห็นสลิปของพี่
ครับ
เมียเห็นมาแล้วเฮ้ยเมียขอหย่าตอนนั้นเลยที่เป็นข่าวเลยเราก็อาจได้เราก็ให้เมียให้สุดท้ายเมียไม่เลิก
ครับ อ๋อ
ใช่เราก็รู้แล้วว่าคนเนี้ยรักเราจริง
รักจริง
แต่ว่าเราก็ จะต้องโอเคหน่อยแล้วกัน
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนตัว
เราก็ต้องปรับเปลี่ยน
เพื่อให้อยู่เป็น
ใช่
อยู่ไม่ได้
ปรับเปลี่ยนกล้องหน้ารถกันหน่อยปรับเปลี่ยนยอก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 
เห็นบอกผมเบมสองตัวเนี่ยเปลี่ยนในกล้องก็ถือว่าเรื่องนี้พี่ก็นี่
ยอก อะไร โอเค
ก็ระบาย
ฮะ
พอระบายเรื่องไหนก็ต้องทาสี
เหรอ
ใช่ เอาพี่ไม่แปลกใจว่าเราเปลี่ยนชุดทำไม
เดี๋ยวนะจะทากันจริงๆ
เอาช้าพี่ก็พี่ระบายมาแล้ว
โอเคพอทากันเสร็จปุ๊บอ่ะสีเต็มตัวก็คือจะไปอาบน้ำข้างในกัน
ก็ได้แต่ว่าพี่เลิกแล้วพี่อยากข้างนอกก็ได้เดี๋ยวผมต่อสายยาง
โอเค เนียบเอ้ย ความลับต้องตายไปพร้อมกับใคร โอเค นี่เนียบเนียบอ่ะได้โอเค
ไม่อยากทาตัวไหน
ใจพี่แม่งน้องเว้ย
เนี่ย
เนี่ยใจพี่แม่งอันนี้แม่งคือน้องพี่บอกให้ ทุกคนในวงการเว้ยน้องพี่แม่งรักหมดจริงๆอันนี้แม่งคือพี่น้อง
โอ้โห
จริงโอเคเนี่ย
เอ้ย
เคนะ
เฮ้ย
เคนะ
พี่
น้องโทรมาหาพี่
เอาตรงๆนะพี่
น้องเจ็บพี่แม่งก็เจ็บ นี่แม่งคือกูนี่แม่งคือกู นี่แม่ง
เหี้ยกูอยู่คนบ้าเลย ตั๊กบริบูรณ์จริงๆ
นี่แม่งคือ
ไม่ผิดตัว
พี่มาแล้วน้อง
ครับพี่
มาได้มาได้ มึงมาดิวะ มึงกลับมาใหม่ดิวะ เริ่มต้นใหม่ดิ
ระวังหล่นนะพี่
นี่แม่งคือพี่น้อง ใจพี่กินสีได้ไหมน้อง
โอ้โหไม่ต้องกับพี่ โอ้โหแทบไม่กล้าถามคำถามเลย
ไปให้สุด
เป็นคนเต็มที่กับงานนี่น้องเอามาให้
ครับผม อ่ะ
ทิชชู่พี่ทิชชู่เปียก
ไม่ใช่ปัญหาน้อง มาเลยถามต่อเลย
ไม่กล้าถามเลยพี่
มาเลยมาเลย สบายสบาย
พี่เคยถามตัวเองบ้างไหมว่า
อยากรู้เรื่องอะไรคุยกับพี่
พี่เคยถามตัวเองไหมว่าทำไมกูต้องทำอะไรขนาดนี้ด้วย
ถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียว
ครับ
จะไม่ใช่แบบนี้
เป็นคนธรรมดาเลยใช่ไหมพี่
ธรรมดาทั่วๆไป
คือไม่อยู่เฉยๆไม่ได้พูดไม่ได้นู่นนะครับ
ใช่ แต่คือพอได้มาเจอกับน้องอย่างเงี้ยมันสนุกสนานไงมันก็อยากทำในสิ่งที่เราไม่เคยคิดจะทำมันมาก่อนพี่ขอขึ้นมาเต้นได้ไหม
อย่าเลยพี่เดี๋ยวลื่น
พี่ขอเต้นได้ไหม
เดี๋ยวลื่นพี่มันแอน
นี่แม่งโซอะเนาะแม่งสุด
ครับพี่
คือแม่งสุดอะเนาะ
สุดจริงพี่
แม่งมันเยี่ยมเลย
ระวังลื่นหล่นพี่ ครับ อ่ะงั้นผมขออนุญาตถามคำถามแล้วกัน พี่อยากตอบก็ตอบไม่ตอบ
อ่ะโอเค
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะพี่นะ
ได้
เคยหาหมอไหมพี่ เหมือนผมกำลังนั่งคุยอยู่กับโจ๊กเกอร์ไงไม่รู้
ยัด กูไม่ใช่คนบ้า
จริงป่ะพี่
แต่พี่แค่บอกว่ามันมีความสุข
ว่า
ที่ได้มาเจอกับน้องได้มาเจอกับเพื่อนฝูงในวงการอะไรเงี้ยใจแรกใจเพื่อนนั่นแหละ เรื่องราว ชีวิตของพี่ยังไงสร้างฐานะมาจากเด็กยังไงถามได้เลย
ครับพี่
นะไม่ต้องเกรงใจเมียพี่เป็นคนยังไงเฮ้ยพี่เป็นคนยังไงพี่ ยัด
ครับพี่
เปิดใจคุยกับพี่ถ้ามึงไม่ถามกูจะกลับมาแล้วนะตอนเนี้ย กูก็นั่งแพร่เป็นคนบ้าอยู่เนี่ย
รถเยอะพี่คนเนี้ย
ใช่ 2 ทุ่มแล้วไง
ผมว่าน่าจะเป็นไฟเขียวพอดี พอช่วงไฟเขียวปุ๊บมันก็มีบางช่วงที่แบบรถออกกันแบบวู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 
ใช่ ยัดเอ้ย ลูกยัดเอ้ย
ครับพี่
เดี๋ยวสีจะแห้งนะลูก ถามได้เลยหนูอยากรู้อะไรเปิดใจ คุยกับพี่ ยัด
ครับพี่
ฟังกูนะมึงเนี่ย ช่วยไปนั่งที่อื่นนะแล้วก็ให้เนี่ยไอ้น้องคนเนี้ย มาถามแทนมึงดีกว่า เพราะมึงไม่พูดอะไรเลยกูก็คิดนะว่ากูทำไปเพื่ออะไรกูยังถามตัวเองอยู่ว่าเอ้ย กูก็40 กว่าแล้วนะกูมาทำตัว เบอร์โทรกู นะเดี๋ยว
แต่หุ่นเลอะเลย เลอะหมดเลยพี่
อ๋อเลอะแล้ว ยาก
Honda Wave แน่เลย ผมว่า Honda Wave
มีผ่าเครื่อง อันเนี้ยมีผ่าเครื่อง
แล้วก็ผมว่าไม่ใช่ท่อเดิม มันลั่นมาก
น่าเป็นท่อแต่งนะ มึงเคยโดนดาราต่อยปะ คือมึงเคยว่าแบบนั่งนิ่งๆอ่ะแล้วก็หลับไปเลยอ่ะแบบโป๊ะเดียวตัวกูเหนียวต
ไฟเขียวอีกแล้วพี่ไฟเขียวอีกแล้ว
อน ช่างได้เลยตอนเนี้ยตัวของกูมันเหนียวกูก็บอกไว้แล้วว่ากูทำไปเพื่ออะไร มึงต้องไปหาหมอโรคจิตกูบอกให้ เดี๋ยวกูติดต่อให้เลย
รถบรรทุกก็ถึงเวลาวิ่งแล้วเหรอเนี่ย
เหมือนกูไป ฮะ
รถบรรทุกพี่ถึงเวลาวิ่งเหรอ
แล้วกูจะไปรู้มันเหรอฮะ กูจะรู้ไหมล่ะ
กลัวมัน
ว่ามันเข้าออกยังไงอย่าเดินกันตรงนี้มันบุ๋ม
ขอบคุณครับ
แขนพี่เลอะ แล้วกูอะ นึกว่าอะไรเปื้อนนิดหน่อยเฮ้ย คนดูเนี่ยจะได้อะไรวะ ฮะ คนดูเนี่ยในช่องของมึงเนี่ยกูถามมึงหน่อยดิ
คือคนดูช่องผมก็จะได้กินข้าวครับ
ไอ้เนี่ย สตาร์ทรถ บ้าหรือเปล่าให้กูเนี่ยมานั่งดูดาว หน้าโคเลเซ่ มาฟังเสียงรถบิ๊กไบค์10 ล้อ เพื่ออะไร
เพื่อคนดูได้กินข้าว
อะไรฮะ
คนดูได้กินข้าว
เพื่อคนดูได้กินข้าว
เอาไหนพี่บอกว่าใจแลกใจพี่ใจแลกใจ
ไหม เอาก็ใจแลกใจแล้วไงมาถึงพี่ก็จัดบึ้มใหญ่เลยเนี่ยสีเนี่ยพี่ก็ลาดเนี่ย
โอ้ ขอบคุณมากพี่
อย่างน้อยอ่ะพอเปิดหัวมาคนจะรอดูละเฮ้ยไม่ทาสีกันเลย
ครับ
แต่พอมากลางเทป
ครับ
ไอสัตว์ไม่เงียบทั้งสัตว์ไม่เงียบทั้งเทปเลยยัดยิงมา
ครับ
พี่ตบยัดชง
ครับ
พี่ตบแม่งมัน
ครับ ครับพี่
แต่ตอนเนี้ย กูทั้งชงทั้งตบแต่มึงนิ่ง
ฟุตยาวเท่าไหร่ละ20 นาทีแล้วออน15ใช่ไหมเอาแผ่นป้ายแกเขียนแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่เขียนแผ่นป้ายเลยพี่ เสร็จแล้วพี่นี่พี่เขียนเซ็นชื่อแขกที่มาเนี่ยเขาก็จะเขียนชื่อแล้วก็ลงสีเสร็จแล้วพี่ผมได้ฟุตละ มัน ได้20 นาทีแล้วพอไปตัดออนใช้แค่15ครับเฮ้ยเด็กเอาป้ายมาให้พี่เขาเซ็น
ฟังพี่
ครับพี่
ได้คิวของน้องนะ เดือนธันวา
ครับพี่
รู้ใช่ไหม
ครับ
ว่าน้องต้องเจอกับอะไร
เฮ้ยไม่น่าเลยเฮียให้คิวแกหลังไปอีก
ห้องรู้แล้วใช่ไหม
ครับพี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ครับ
โอเคออก
ครับพี่
สมมตินี่
เรียบร้อยยังพี่
โอเคไปเลยดีกว่าน้องมานี่ น้องมานี่โอเคน้องมานั่งนี่ยัดเหยียบไปดิเหยียบไปดิอ่ะน้องนั่งน้องคือพิธีกร
ระวังโดนบังเหยียบ
พี่จะเป็นแขกรับเชิญ น้องถามเลย
ครั้งล่าสุดที่ภรรยาพี่ให้นอนนอกบ้าน คือครั้งไหนแล้วก็เรื่องอะไร
อ่ะ ไปก่อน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 เริ่มไม่ดีแล้วไปก่อนไปก่อนอันเนี้ยพิธีกรปากหมา
เอา
พิธีกรปากไม่ดีแล้วใครมาเนี่ย
อ๋อ
อ่ะใครมา
อันนั้นเฮียเจ้าของครับ
อ๋อเฮียเจ้าของ
เฮียเจ้าของครับผม
เอาเฮีย สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
ได้
เอ้าห้องเดิม
อะไรฮะ
พี่เคยมาเหรอพี่
ฮะ
อ๋อหมายถึงห้องเดิมคือเรียนชั้นเดียวกันห้องเดิมอะไรเงี้ยครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วกันเฮียไม่เอานะเฮียดีๆนะเฮีย
แค่พี่มานั่งเนี่ยผมก็ดีใจแล้วพี่ฟังเอาบันไดมาบันไดมา
อ่ะ กูจะกลับแล้วเนี่ย กลับยังไงเนี่ย
ระวังลื่นนะพี่พอพี่มีสีแล้วเนี่ยพอเหยียบเนี่ยมันจะลื่นฟึดเลย
ได้
ต้อง
โอเค
ช่วยกัน แล้วไปโอ้เลอะอะไรขนาดนี้แล้วก็โอ้ลำบากคนอื่นอีก เยอะอะไรขนาดนี้บันไดเลอะปะเนี่ยบันไดเลอะอีก
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยลื่นพี่ ไม่ได้
ทำไมมึงไม่ไปหาที่ เนี่ยกูจะกลับบ้านแท้ๆตอนเนี้ยกูเหยียบบันไดเนี่ยขาก็ลื่นไปปึ๊ดความสูงอย่างเงี้ยวัดใจมากเลยนะ
ใช่ครับอันเนี้ยวัดใจตรงที่ไม่ตายด้วยแต่พิการ
ใช่ไม่ตายด้วย ครับผมโทษดูดิลำบากทีมงานอีกกู
พูดปิดท้ายหน่อยดีกว่าคนดูกำลังทานข้าวอยู่อะไรครับว่าวันนี้ก็ขอรบกวนฝากรายการระบายโบไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็แขกเป็นพี่ตั๊กนะ EP นี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตั๊กมากเลยนะฮะ
กูมาทำอะไร
ลงได้แล้วพี่เท้านี่ลงได้แล้ว แล้วช่วยดูพี่ตั๊กหน่อยนะแต่ไม่ต้องดูเยอะก็ได้แกทำประกันไว้แล้ว แล้วพี่มาคว้าจับบันไดฝั่งนี้เลยพี่
ได้
ปุ๊บ บิดหน้าเข้าบันไดพี่บิดหน้าเข้าบันได
ชัวร์แล้ว
ปั๊บ
ไปเอาจับ
โอ้โหพี่ตั๊ก ส่งไปพี่ส่งไป
จับบันไดพี่ จับบันไดพี่
ทีหลังนะ มึงโทรมาหากูก็ได้ โทรมาหาพี่เฮ้ยพี่ผมอยากเจอ กับพี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปกินข้าวกัน
บรรยากาศ
ก็ไปหาน้องที่บ้านก็ได้
นี่ข้างนอกคนละพี่เป็น
เจอกันแบบนี้น้อง ฮะ ที่กูทำเนี่ย ทำเพื่อคนดู เฮ้ยโอ้พี่ตั๊กใจพี่แม่งได้ว่ะพี่ตั๊กแม่งกล้าแบบเอาสิ่งมาหน้าหูตัวเองกูเนี่ยคือจะตอบแบบบึ้ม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 เลยไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่ถามเลย
นี่ราศีบึ้มบึ้ม
ไอ้เนี่ยกลับบ้าน
โอ้เรียบร้อยพี่ตั๊กขอบคุณมากครับวันนี้
ฮะ
ขอบคุณมากครับพี่โหวันนี้มอบความสุขให้ คนดู
โอ้โห ความสุข แต่ตอนนี้ทุกข์ล้วนเลยเนี่ย
โอ้มีคนถูหลังให้ด้วยพี่
ใช่ยอดเลยแล้วมือสากมากเลย
เฮ้ย
น้องคนนี้มือสากมากเลย
ไม่เข้าไปล้างตัวหรือไปอาบข้างในพี่
อะไรครับ
ไม่เข้าไปล้างตัวอาบข้างใน
ไม่น่าถาม
นี่ผมเอาพี่มาฆ่าปะเนี่ย
ฮะ
ผมเอาพี่มาฆ่าปะเนี่ย พี่อย่าเคืองนะเดี๋ยวธันวาผมไป
เดี๋ยวเจอกันมึงก็แห่อะไรกูก็นั่งนิ่งฟัง